สวัสดีค่ะ มิสชื่อมิสปิยนงค์ แสนสิงห์นะคะ สอนในรายวิชาแนะแนวค่ะ ในระดับป หก ม หนึ่ง แล้วก็ม สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโครงสร้างรายวิชานั้นมีอะไรบ้างที่เราจะเรียนนะคะในการเรียนปีการศึกษานี้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราต้องมารู้จักตนเองก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะตนเองนั้นต้องค้นยังไงนะคะ ถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วเรานั้นคือใครนะคะ อันที่สองนั้นก็มาดูว่านะคะเกี่ยวกับพหุปัญญาทั้งแปดด้าน นักเรียนนั้นนะคะอาจจะมีทั้งแปดด้านทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งมันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อันที่สามนั้นก็เกี่ยวกับอาชีพนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนชื่นชอบว่านักเรียนนั้นนะคะ ชื่นชอบอาชีพอะไร และอาชีพที่นักเรียนใฝ่ฝันนั้นจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน และท้ายคลิปนี้นะคะ ใครนะคะที่แนะนำตัวเองได้เลิศที่สุดคุณครูก็จะมีคะแนนให้นะคะ แล้วก็มีรางวัลให้เช่นกันค่ะ ห้าคนแรกนะคะ ที่ทำคลิปแนะนำตัวเองที่ดูดีนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ คุณครูจะให้คะแนนและก็ให้รางวัลเช่นกัน เดี๋ยวเจอกันนะคะ